สวัสดีครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นข้อกฎหมายในเรื่องอายุความในคดีอาญา กรณีความผิดอันยอมความได้ อายุความในคดีอาญาก็คือระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดให้ต้องดำเนินการให้ได้ตัวผู้กระทำความผิดมาฟ้องต่อศาลภายในกำหนดระยะเวลาตามที่กฎหมายกำหนดครับ ความผิดอันยอมความได้ก็คือความผิดที่ผู้เสียหายสามารถเลือกที่จะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดหรือไม่ก็ได้ และถึงแม้หากผู้เสียหายได้ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดไปแล้ว ผู้เสียหายก็สามารถที่จะยกเลิกดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดได้ โดยการถอนคำร้องทุกข์ ถอนฟ้อง หรือยอมความครับ ความผิดใดบ้างจะเป็นความผิดอันยอมความได้ กฎหมายจะบัญญัติไว้โดยชัดเจนครับ ยกตัวอย่างเช่น ความผิดฐานฉ้อโกง ยกเว้นฉ้อโกงประชาชน ความผิดฐานยักยอก ความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ หรือความผิดฐานหมิ่นประมาทเป็นต้นครับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบหก ได้กำหนดเกี่ยวกับอายุความในกรณีความผิดอันยอมความได้ไว้เป็นการเฉพาะเจาะจงว่า ภายใต้บังคับมาตรา เก้าสิบห้า ในกรณีความผิดอันยอมความได้ ถ้าผู้เสียหายมิได้ร้องทุกข์ภายใน สาม เดือน นับแต่วันที่รู้เรื่องความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิด คดีเป็นอันขาดอายุความ ข้อสังเกตเกี่ยวกับมาตรานี้นะครับ การร้องทุกข์ตามมาตรานี้ต้องเป็นการร้องทุกข์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เจ้าพนักงานดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดให้ได้รับโทษตามกฎหมาย หากเป็นการร้องทุกข์ไว้เป็นพยานหลักฐาน จะไม่ถือว่าเป็นการร้องทุกข์ตามมาตรานี้ครับ การรู้ตัวผู้กระทำความผิดก็คือการรู้ว่าบุคคลใดเป็นผู้กระทำความผิด โดยเพียงรู้แค่รูปพรรณสันฐานของผู้กระทำความผิด ก็ถือว่าเป็นการรู้ตัวผู้กระทำความผิดตามมาตรานี้แล้วครับ ยกตัวอย่างเช่น กรณีความผิดฐานยักยอก องค์ประกอบความผิดก็คือมีการครอบครองทรัพย์ของผู้อื่น แล้วเบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตนเองโดยทุจริต เช่น ถ้าเรานำรถยนต์ของเราไปซ่อมกับนายเอ เมื่อวันที่หนึ่งมกราคม ต่อมาวันที่สิบกุมภาพันธ์ เราไปรับรถยนต์ของเราคืน แต่ปรากฏว่านายเอไม่อยู่ที่อู่ซ่อมรถและไม่สามารถติดต่อได้ และในวันเดียวกัน เราได้ทำการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด พบว่านายเอได้ขับรถยนต์ของเราหลบหนีไปตั้งแต่วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์แล้ว ถึงแม้ว่าเหตุการณ์กระทำความผิดยักยอกจะเกิดขึ้นในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ แต่กรณีดังกล่าว ย่อมถือว่าเรารู้เรื่องความผิด ก็คือทราบว่ามีการยักยอกรถยนต์ของเราเกิดขึ้น และรู้ตัวผู้กระทำความผิดว่าคือนายเอในวันที่สิบกุมภาพันธ์ ดังนั้นกำหนดอายุความร้องทุกข์สามเดือน จึงเริ่มนับตั้งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันที่เรารู้เรื่องความผิด และรู้ตัวผู้กระทำความผิดนั่นเองครับ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบหก อยู่ภายใต้บังคับของประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบห้า ดังนั้นหากท่านต้องการจะดำเนินคดีอาญากับผู้กระทำความผิดในความผิดอันยอมความได้ นอกจากท่านจะต้องร้องทุกข์ภายในกำหนด สาม เดือน นับแต่วันที่รู้เรื่องความผิด และรู้ตัวผู้กระทำความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบหก แล้ว ท่านยังต้องดำเนินการให้ได้ตัวผู้กระทำความผิด มาฟ้องต่อศาลภายในกำหนดระยะเวลาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบห้า ด้วยครับ หากท่านมีปัญหาไม่ได้รับความเป็นธรรมในข้อกฎหมาย หรือต้องการได้รับคำปรึกษาทางข้อกฎหมาย ท่านสามารถโทรติดต่อมาที่สายด่วนของสำนักงานอัยการสูงสุดได้ที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด สวัสดีครับ